สวัสดียามมื้อเช้าค่ะพี่น้อง มื้อนี้เข้าสวนค่ะ บรรยากาศอากาศก็ยังหนาวอยู่ค่ะ อันที่เห็นขาวๆนั่นคือ อันนี้เด้อค่ะ นั่นเกล็ดน้ำแข็งอยู่ เห็นบ่ น้ำแข็งอยู่ น้ำท่วม น้ำท่วม นี่คือย่างเทิงน้ำแข็งนะคะ ยามมื้อเช้ามาย่างเบิ่งสวน มาเบิ่งลูกค่ะ บ่ได้เข้าสวนมาหลายวัน มีคนเดินอยู่ตัวนี้ เห็นบ่ ได้ยินเสียงบ่คะ น้ำแข็ง เพราะเพิ่นบ่ถึกแสงค่ะ เพิ่นก็จะเป็นแบบนี้ค่ะพี่น้อง มาเบิ่งสวนค่ะ มื้อนี้เข้าสวน โอ้ เย็น เย็นมากๆ หนาวค่ะ อากาศหนาว น้ำท่วม ค่อยมาอะไรยังไงตรงนี้ น้ำค่ะ น้ำท่วม น้ำขัง เนี่ย เพิ่นว่าบ่เฟิร์สเพิ่นนะ บ่เฟิร์สเจ้านั่นแหละ บ่ท่วมเจ้า อันนี้ยังเป็นแข็งอยู่ เห็นบ่ ขาวๆ นี่คือแข็ง มาย่างเบิ่งลูกค่ะ ทางพุ้นเพิ่นถึกแดดก็โอเค บ่ปานใดค่ะ แล้วของข่อยตรงนี้ เห็นบ่ เพิ่นบ่ถึกแดด เพิ่นก็แข็งโป๊กเลยค่ะ อันนี้หญ้าแข็ง ผักข่อย ชู <laughs> ลวกค่ะ ผักข่อยลวก ตรงนี้ก็คือ เพิ่นบ่ได้เฮ็ดหยัง เพิ่นก็ปล่อยไว้ โอเค น้ำแข็งอยู่ แต่แข็งไม่เยอะ ผักข่อย พี่น้องว่ามื้อนี้ว่าจะมาเก็บดอกกะหล่ำดาว เนี่ย กระถางน้ำแข็งค่ะ <laughs> กระถางน้ำ แข็งโป๊กเลยค่ะ น้ำแข็ง น้ำแข็งเกาะ ก็สิมาเบิ่งลูกข่อย อันนี้คือผักกาด ผักกาด นี่สิมาเก็บผักนี่ค่ะ กะหล่ำดาว แล้วก็สิมาเบิ่งพริกข่อยนำ ว่าพริกข่อยที่คลุมไว้เนี่ย อากาศสภาพเพิ่นข้างในสิเป็นจั่งใด โอ้ย ที่ถุงเปิด ใบร่วง เหี่ยวตอซอแต่แสะ เพราะอากาศติดลบมา 2-3 วัน ก็สิมาเก็บเพิ่นละบัดนี้ บ่รอดค่ะ ตัวอยู่ในบ้านก็คือรอด แต่ตัวนี้บ่รอด ผักข่อย <laughs> เป็นก้อนน้ำแข็ง <laughs> ถังน้ำแข็งหมดเลย อันนี้คือน้ำฝน เอาไว้นี่เพื่อที่จะได้มาล้างมือ สภาพสวน มายางเบิ่งรอบๆ ค่ะพี่น้อง กระเทียมข่อย นี่คือกระเทียม เพิ่นบ่ตายเด้อค่ะพี่น้อง ผักใหญ่เพิ่นมา โอ้ย ดินแข็งโป๊กเลยค่ะ เนี่ย มาเบิ่งบัวหิมะข่อย มาดูบัวหิมะกันค่ะ บัวหิมะก็คือ ลำต้นคือไปหมดแล้ว แต่ไม่ได้ดูหัวว่าอาการหัวจะเป็นอย่างไร ใบตายใบเน่า ทุกอย่างค่ะ สภาพสวนในวันนี้ค่ะพี่น้อง จะมาเก็บผักกันค่ะ เนี่ย บรอกโคลีข่อย รอดไหม อันนี้คือเพิ่นลวกไปหมดแล้ว เนี่ย บรอกโคลี ตอนนั้นลมพัดเพิ่นล้มหมดค่ะ ถ้าลุ้นกันค่ะว่าอาการเพิ่นจะรอดบ่ อันนี้คือทิ้งเนี่ย เพิ่นเป็นน้ำแข็งแล้ว บ่ได้เก็บเพิ่นก่อนอุณหภูมิติดลบ เน่าค่ะ เหลือแต่ตรงนี้ สภาพสวนหน้าหนาว ลมอีมะเร็งมะนาย ค่อยมาเฮ็ดกันใหม่ค่ะ อากาศดีค่อยมาเฮ็ดกันใหม่ กะหล่ำข่อย ห่อคลุมไว้ย้านนกมากินนะ เพิ่นกะ เบิ่งแหน่ ลม ลมแรงมาก โอ้ย ใบฮงใบหัก เอ้ย หนอลูกเอ้ย เห็นบ่ กิ่งหัก งานหลวงเข้าพี่น้อง งานหลวงเข้า อันนี้คือผักแพวของเรา ผักแพวของเรา ที่คลุมไว้นี่ ข่อยคลุมอีหยังไว้ ข่อยก็บ่รู้ ข่อยคือคลุมเพิ่นไว้ จริงๆ น่าจะคลุมตัวนี้ ผักปลัง สภาพสวน สภาพสวนของเราในวันนี้ เอ้ยเนาะ เอาใจยากอยู่ค่ะในหน้าหนาว นี่ก็เน่าว่าจะมาเก็บ แล้วก็เน่า ก็คือกินไม่ได้ทิ้ง อันนี้คือการทดสอบนะคะ ว่าเพิ่นจะได้โดนปานใด เก็บผักกันค่ะพี่น้อง เก็บพริกนำ สามีรอ สามีไม่ยอมมา เขาคนเดียวค่ะ บรรยากาศท้องฟ้าวันนี้ ท้องฟ้าเคลียร์ บ่มีต้นเมฆก็คือหนาวอย่างมากมาย ขอบคุณมากมายเด้อค่ะเด้อ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ